มันจะมีอีก 2 คำที่มันใกล้เคียงกันเนาะก็คือ TA หรือ Technical Analysis นะครับกับ FA Fundamental Analysis นะครับ TA เนี่ยก็คือส่วนใหญ่แล้วจะเป็นการที่ดูกราฟ ดูสัญญาณดู Signal นะครับลากเส้นตีเส้นนะครับเวลาที่ตัดสินใจในการลงทุนเนี่ยอาศัยกราฟเป็นหลักนะครับ ส่วน Fundamental Analysis เนี่ยเขาจะมองเรื่องของพื้นฐานนะครับ ว่าประโยชน์ของมันคืออะไร แล้วการลงไปในเหรียญนี้เนี่ย มันจะได้ประโยชน์หรือผลตอบแทนยังไงนะครับ ซึ่งอันนี้แล้วแต่สไตล์ของแต่ละคนจะเลือกลงทุนในรูปแบบไหนนะครับ แต่ว่าหลักๆก็จะมีประมาณนี้แหละ Technical Analysis กับ Fundamental Analysis ครับ